สวัสดีครับ กลับมาเจอกับครูมอสอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูมอสจะพาไปทำกิจกรรม การวาดภาพจากกาวและเกลือนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วนะครับ รอติดตามได้เลยครับ วัตถุประสงค์ที่ได้จากกิจกรรมนี้นะครับ 1. ฝึกสมาธิ 2. ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก 3. ฝึกจินตนาการ 4. ฝึกเรื่องผิวสัมผัสครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมนี้นะครับ 1. กาว 2. เกลือ 3. สีน้ำ 4. พู่กัน 5. กระดาษแข็ง 6. ถาดรอง ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำรูปภาพที่เราเตรียมไว้ หรือว่าท่านใดที่ไม่มีรูปวาดนะครับ ให้สามารถนำดินสอหรือปากกาเมจิกปากกาเคมีนะครับนำมาวาดใส่กระดาษแข็งได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำกาวนะครับ แนะนำกาวที่เป็นขวดบีบแบบนี้นะครับ น้องจะได้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กไปด้วยครับ โดยการนำกาวนะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับ ใส่ขวดบีบแล้ว ลากเส้นตามรูปที่เราเลือกมานะครับ โดยการลากไปให้เสร็จรูปเลยนะครับ ตามรอยที่เราได้เตรียมไว้นะครับ น้องก็จะได้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กไปด้วยนะครับ เพราะว่าการบีบขวดกาวนะครับ เสร็จกันหรือยังเอ่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำเกลือนะครับที่เราเตรียมไว้ มาโรยนะครับ ตามกาวที่เราได้ลากเส้นไว้ตั้งแต่แรกนะครับ มาลงมือทำกันเลยครับ น้องจะได้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังจะได้เรื่องผิวสัมผัสอีกด้วยครับ เพราะว่าเกลือมีลักษณะที่หยาบนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ระวังเกลือกระเด็นเข้าตาน้องด้วยนะครับ หลังจากที่เรานำเกลือโรยไปที่กาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะค่อยๆเทเกลือนะครับที่เกินออกมาจากที่เราไปทาไว้บนกาวนะครับ คุณครูแนะนำนะครับ อย่าสลัดหรือว่าสะบัดแรงๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้กาวหลุดออกมาพร้อมกับเกลือนะครับ เราค่อยๆเทครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการระบายสีนะครับ โดยให้น้องใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของตนเองเลยนะครับ ในการระบายสีหรือการเลือกใช้สีของน้องนะครับ ครับพอเราระบายสีเสร็จแล้วนะครับ เราต้องทิ้งไว้ 1-2 วันหรือว่าให้สีมันแห้งก่อนนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับ กาวกับเกลือก็จะหลุดออกมานะครับ คุณครูแนะนำว่าถ้าแห้งแล้วนะครับ น้องๆสามารถนำเอาสีไม้สีเมจิก หรือว่ารูปภาพตัวเองนะครับ มาติดตรงกลางได้ แล้วก็ตกแต่งขอบได้เพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมครับ จากที่เราได้ทำกิจกรรมไป เราไม่จำเป็นเลยครับว่าศิลปะจะต้องสวยต้องออกมาดีที่สุด แต่ใจความสำคัญของศิลปะนั้นนะครับ ก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่ดูแลน้อง ช่วยน้องทำกิจกรรม แล้วก็ทำให้น้องรู้สึกผ่อนคลาย ศิลปะครับก็เหมือนยาชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นยาธรรมชาติ ที่เขาเรียกว่าศิลปะบำบัดนั่นเองครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยกับการทำกิจกรรมของครูมอสในวันนี้นะครับครูมอสหวังว่าน้องๆจะสามารถนำไปใช้หรือว่าไปปรับใช้ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ครูมอสต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ